ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักครับ แล้วก็ต้องบอกเลยวันนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงนะฮะแล้วโอ้โหผมทำมาตั้งแต่ สิบสี่ ปีแล้วเนี่ยเพิ่งมีวันนี้ที่เอ่อเพลินเทียปกติแล้วจะมีวิทยากรอยู่สองท่านนะครับ วันนี้เหลืออยู่ท่านเดียวนะฮะผมเลยต้องทำหน้าที่ทั้งเป็นผู้ดำเนินรายการด้วยแล้วก็วิทยากรด้วยในตัวนะฮะส่วนท่านที่สองสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือดรวิกรมพนิชการ เป็นครั้งแรกที่มาร่วมในรายการเรานะครับ ท่านเป็นผอ.หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนี่เองนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสวัสดีท่านก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ยินดีครับผม
แล้วก็วันนี้พิเศษอีกเช่นเดียวกันแหละครับ วันนี้เนี่ยผมมีผู้ช่วยพิธีกรนะครับ ก็เอ่อเอ่อต้องบอกว่าไงดีอะ คือ คือแบบทำงานทางด้านนี้มาก็พอสมควรเนี่ยนะฮะ ตัดรายการก็เป็นนะ เขียนแบบก็เป็นนะ AutoCAD ดีสบายมากนะฮะ คือเหลืออย่างเดียวยัง ไม่เคยทำผู้ช่วยพิธีกร วันนี้ก็เลยให้เป็นผู้ช่วยพิธีกรไปด้วยนะครับ คือคุณใหม่คำมีนั่นเองครับ แล้วก็วันนี้ผมตั้งหัวข้อไว้สำหรับการสนทนากันเนี่ย เป็นหัวข้อว่า Perfect of Modern Style นะครับ ส่วนว่าจะเป็นอย่างไรนั้น นะฮะ เดี๋ยวอดใจไว้นิดนึง ไปชมวิชาด้วยกันเลยนะ Royal Deluxe Suite นะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตร จาก Radisson Blu Plaza Bangkok Hotel เชิญเลยครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นยังไงบ้างคะ VTR ของช่วงทอล์กวันนี้ค่ะที่พาไปชมที่ Royal Deluxe Suite ที่ Radisson Blu เป็นยังไงบ้างคะค่ะแล้วก็เดี๋ยวช่วงทอล์กวันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่อง Perfect of Modern Style นะคะเดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของวิทยากรทางด้านวิศวกรก่อนแล้วกันนะคะขอรบกวนท่านดรวิกรมนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ฮะ
เท่าที่ผมดูนะครับ จาก วี ที อาร์ เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าการตกแต่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ออกไปในแนวทางด้านโมเดิร์นนะครับ
อาใช่ครับ
ซึ่งจะเห็นว่าลักษณะทางเลขาคณิตที่เขาใช้ก่อสร้างห้องออกมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเน้นเป็นเส้นตรงนะครับ
อืม อาครับ ใช่ครับ
เป็นหลักนะฮะแล้วก็พวกวัสดุพื้นผิวเนี่ยนะครับก็จะเป็นวัสดุที่เรียบง่ายนะครับ
ครับ อืมครับ
รวมถึงมีการประดับตกแต่งบางอุปกรณ์ที่มีสระมันวาวด้วยนะครับ
อาใช่ครับ
ซึ่งก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นโมเดิร์นนะครับ
อา
รวมถึงถ้าเกิดเรามองทางด้านเพดานเนี่ยนะครับเห็นว่าเพดานสูงโปร่งนะครับ
ครับ ครับ
ทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยรู้สึกโปร่งโล่งสบาย
ใช่ๆ
นะครับซึ่งก็เป็น
ๆ ๆ
จุดประสงค์อันหนึ่งของการออกแบบแบบโมเดิร์นนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับใช่ ๆ คืออันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยว่า เอ่อ ที่ Radisson Blu อันนี้เนี่ย ห้อง เอ่ Royal Deluxe Suite นะซึ่ง ถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด พื้นที่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางเมตรนะฮะ แล้วก็มีห้อง มีห้องนอนถึงสองห้องแล้วห้องน้ำสามห้องนะครับนะฮะแล้วยังแยกส่วนของอาหารรับแขกแล้วก็ห้องครัวนะครับหรือว่าจะพูดง่ายๆคืออาจจะเป็นแบบ pantry นั่นเองนะฮะครับหลายสิ่งหลายอย่างพวกนี้เนี่ยอย่างที่ท่านดรเอ่อท่านได้บอกไว้แล้วเมื่อกี้เนี่ยนะฮะคือ ความเป็น modern แต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยสังเกตดูนะฮะว่าความเป็น modern อันนี้เนี่ย ใน ลีลาของการออกแบบนะฮะก็ยังสอดใส่บัวพื้นนะฮะแล้วก็บัวเพดานซึ่งมีกลิ่นอายของคลาสสิกผสมอยู่ด้วยนะครับ สิ่งที่เราต้องการในเรื่องของการนำเสนอรายการบ้านแสนรักเราเนี่ยต้องให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ความรู้ไปด้วยแล้วก็นำเอาไอเดียปิ๊งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เอาไปใช้ตกแต่งบ้านแสนรักท่านได้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวต่อไปครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านสามารถโทรศัพท์เข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นทางด้านหน้าจอนะคะหรือว่าส่งอีเมลมาได้นะคะสอบถามกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราไป พบกับช่วงวิสิตบ้านแสนรักนะคะ
ชุด อ่า ฮะฮะ
ตรงนั้นจะมี วี ที อาร์ อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นที่
ครับครับ
Radisson Blu เหมือนกัน
ครับครับ
จะเป็นห้องอาหาร China Table ค่ะ
อืม ฮะ
ค่ะ
ครับ
พักสักครู่ค่ะ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย ที พี ไอ เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย ที พี ไอ ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร ที พี ไอ Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
อ๋อ
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะไปชม VTR ช่วง visit ค่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังความเห็นจากท่านอาจารย์ปัญญาก่อนละกันนะคะว่า วีที
ฮะ
อาร์ เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับ คุณผู้ชมฮะ เอิ่มช่วง visit เนี่ยเป็นห้องอาหารจีน ใช้ชื่อว่า China Table นะฮะพอเป็น China เท่านั้นแหละครับ ใน VTR เนี่ยมันหนี China ไม่ได้เลยนะฮะส่วนอาหารมันพูดถึงอะมันต้องเป็น China อยู่แล้วแหละอาหารจีนแน่นอนนะครับ แต่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้สังเกตดูว่า ในความหมายที่ดีไซเนอร์เอามาใช้เนี่ยนะครับในการออกแบบเนี่ย เขาเอากิมมิคคำว่า China เท่านั้นแหละฮะ เอามาขึ้นแม้แต่ wallpaper ที่มันมี pattern ลวดลายคล้ายๆ ของจีน ภาพเขียนจีนนะฮะแม้แต่ painting ที่ใช้ก็เป็นออก modern ออก Chinese เป็นจิตรกรจีนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือว่า prop หรือของตกแต่งต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะฮะมันจะหนีสไตล์จีนไม่ได้เลย นะครับนะเพราะกิมมิคเขาบอกว่า China Table นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับ ถ้าคุณผู้ชม สนใจแล้วก็อยากจะ ดี ไอ วาย คือทำเองที่บ้าน อยากจะมี China ซะหน่อย หรือจะเป็นไทยซะหน่อยก็ไม่มีปัญหาแล้วครับนะก็เอาสิ่งเหล่านี้เอามาเป็น prop เป็นของตกแต่งได้นะแล้วก็สอดเรื่องของตัวรูปแบบเฟอร์นิเจอร์เข้าไปนะออกสไตล์จีนนะแล้วก็ใส่สีพวกผ้าบุต่างๆเนี่ย อันนี้ไม่มีปัญหาเป็นสีเรียบก็ได้ออกเป็น modern แท้ๆก็ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราไปฟังความเห็นของท่านดรนิดหนึ่งแล้วกันนะอาจารย์นะ
ครับผม
ครับ
ครับผมก็เห็นด้วยกับท่านอาจารย์ปัญญานะครับเป็นส่วนใหญ่เลยครับมี
เชิญครับ ฮ่าฮะ ครับ
เพิ่มเติมนิดเดียวเองนะฮะก็คือจากที่ผมดูเนี่ยจะเห็นว่าการออกแบบของเขาเนี่ยเน้นไปอยากจะให้เกิดความรู้สึกว่าอยู่ในเมืองจีนเลยนะครับ
ครับครับ อ่าใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะนะครับเป็นฝาผนังนะฮะ
ฮะ
หรือว่าเป็น partition เนี่ยเขาจะใช้แนวเป็น
ครับ
pattern
pattern ของจีน
สีดำๆนะฮะเป็นเส้นสีดำๆถี่ๆนะครับบางๆถี่ๆนะครับเหมือนกับว่าอันนั้นอ่ะมันเหมือนเป็น
อ๋อ ใช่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  ใช่
อะไรนะฮะต้นไผ่นะฮะเหมือนเป็นต้นไผ่เรียงรายอยู่นะฮะเขาก็พยายามที่จะใช้
ฮ่า ฮ่าฮ่าครับ ครับครับ
pattern นี้นะครับประกอบไม่ว่าจะเป็น partition
ฮะ
เป็นเก้าอี้นะครับเป็นโต๊ะให้เราเห็นนะครับ
ฮ่า ครับครับ แล้วอีกอันหนึ่งผมอยากให้ท่านดรพูดเหมือนกัน
ครับ ครับ
โคมไฟเห็นไหมฮะเขาดึง
ฮะฮะฮะ
pattern ของ partition
ครับครับ
เอามาใช้กับโคมไฟ
อ่าครับผมใช่ครับ
ซึ่งพอดูแล้วเนี่ยมันจะ harmony กัน คือจะกลมกลืนซึ่งกันและกัน
ครับครับ
นี่คือ ความฉลาดของดีไซเนอร์
อ่าครับครับ
<laughs> นะฮะคุณผู้ชมก็สามารถนำไปใช้ได้
ครับ
แล้วก็ดึงความคิดเหล่านี้แหละฮะไปใช้ตกแต่งบ้านแสนรักของท่านได้นะครับ โอเค ดูสิ ต่อไป
ช่วงหน้าค่ะอาจารย์จะเป็นช่วงคลินิกบ้านแสนรักนะคะ
ครับ อืม
กับการตอบปัญหาทุกเรื่องที่คุณผู้ชมมีปัญหาแล้วก็โทรเข้ามาฝากคำถามไว้
ครับครับ
นะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วก็ไปพบกับช่วงคลินิกบ้านแสนรักค่ะ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย ที พี ไอ เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย ที พี ไอ ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร ที พี ไอ Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ค่ะกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักช่วงอตอบคำถามปัญหาจากผู้ชมทางบ้านช่วงคลินิกบ้านแสนรักนะคะค่ะเราไปพบกับ คำถามแรกนะคะ ที่จากกรุงเทพค่ะจากคุณจันยานะคะ สอบถามมาว่าอยากทราบว่าจะตรวจสอบงานในระหว่างการก่อสร้างบ้านใหม่ ตรงส่วนใดเป็นพิเศษหรือไม่คะอันนี้ต้องรบกวนท่านอาจารย์ปัญญานะคะ
ฮะฮะผมเรียนให้ทราบเลยนะคุณจันยานะ เอ่อจากประสบการณ์ที่ผมทำงานทางด้านอาชีพออกแบบมาเนี่ย เผอิญทีเดียวผมได้ครูบาอาจารย์ที่เป็นบรมครูผมเอาผมไปตรวจงานด้วยตั้งแต่ผมยังเรียนเรียนอยู่ที่ศิลปากรเลยนะฮะแล้วก็ตอนเย็นผมก็ไปทำงานกับท่าน บอกได้เลยนะฮะ ทุก ทุกกระเบียดนิ้ว คุณอย่าได้ละหลวมนะฮะแล้วโดยเฉพาะเมื่อสมัยก่อนนี่จะว่าไปแล้วเนี่ยถึงแม้ละหลวมก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะฝีมือช่างนั้น ยอดเยี่ยมมาก นะครับแต่สมัยนี้นั้นเนี่ย เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนนะฮะ ทักษะในการทำมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ผมบอกได้เลย นะฮะ ถ้าคุณไม่มีเวลาพอคุณควรจะจ้าง นะผู้ที่จบทางด้านนี้มานะครับแล้วให้เขา ตรวจดูให้คุณแล้วเขียนเป็นรายงานให้ นะครับแล้วคุณดูจากรายงาน ถ้าคุณสงสัยปุ๊บคุณสอบถามเขาเลยแล้วให้เขาถ่ายรูปเอาไว้เดี๋ยวนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลยเมื่อก่อนถ่ายทีต้องไปล้าง
ครับ
เดี๋ยวนี้ใช้มือถือ
ครับครับ
ไม่ต้องเสียเงิน นะครับแล้วก็โหลดเข้าคอมพิวเตอร์ สบายมากนะฮะไม่ต้องสิ้นเปลืองอะไรเลยนะแล้วเราก็มาดู โอเคครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ อ่า ท่านต่อไปจะเป็นจากกรุงเทพเหมือนกันนะคะ
ครับ
จากคุณวัดนะคะ คุณวัดสอบถามมาว่า เอ่อ เรื่องวัสดุที่ใช้มุงหลังคาเลือกอย่างไรให้เหมาะกับบ้าน บ้านเป็นทรงยุโรปนะคะ อันนี้ต้องรบกวน
อืม
ครับ
ท่านอาจารย์ดรวิกรม
ด็อกเตอร์ฮะครับ
ครับ
นะคะ
บ้านทรงยุโรปเนี่ยผมคิดว่ากระเบื้องที่เหมาะสมเนี่ยน่าจะมีสักประมาณสองประเภทนะครับ
ครับ
ประเภทแรกเนี่ยก็คือกระเบื้องซีเมนต์นะครับที่เราเรียกว่าโมเนียนั่นเองนะครับ
ฮะ ครับใช่ครับ
กระเบื้องประเภทนี้นะครับข้อดีของเขาคือว่ามีความแข็งแรงทนทานนะครับกันความร้อนได้ดีแต่อย่างไรก็ตามกระเบื้องประเภทนี้ก็ยังมีน้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับเนื่องจากความแข็งแรงของเขานะครับก็จะมีน้ำหนักพอสมควรทำให้
อาใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม
ตอนที่เราจะทำโครงหลังคาเนี่ยก็ต้องต้องมีความแข็งแรงที่จะรับน้ำหนักของเขาได้ด้วยนะครับ
อืม ใช่ครับ อาใช่ใช่ใช่
อีกประเภทหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสมเนี่ยก็คือคล้ายๆกับกระเบื้องคอนกรีตนี่แหละนะครับแต่เรียกว่าเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับ
อืม ครับ อืม
กระเบื้องเซรามิกเนี่ย ก็เป็นอีกระดับหนึ่งของกระเบื้องคอนกรีตนะครับก็คือจะมี
ครับ
ความมันแวววาวของพื้นผิวด้วยนะครับซึ่งจะสีตรงนี้เนี่ยจะมีความทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศของประเทศไทยมากนะครับแล้วก็จะสวยคงนานนะฮะเท่าที่
อา ใช่ใช่ อา ครับ
ข้อมูลที่ผมทราบมาเนี่ยก็ห้าปีนี้ยังเงาอยู่เลยนะครับ
อา อาใช่โอเค
ครับ ผมอยากจะฝากข้อ พึงนะครับระวังสักนิดนึงนะครับในการก่อสร้างหลังคาในประเทศไทยนะครับ
ครับ อาใช่ๆๆอืม
ซึ่งในหลังคาในประเทศไทยเนี่ยเป็น เราอยู่ในเขตร้อนแล้วก็มีฝนตกชุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังคาของบ้านเราเนี่ยควรจะมีความลาดชันนะครับ
ใช่ อืม
ผมคิดว่าความลาดชันก็คงจะน่าจะอย่างต่ำก็สักสามสิบองศานะครับ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยควรจะมีชายคาที่กว้าง
ๆอืม
ปิดปิดบ้านนะครับเพื่อที่จะให้ตอน
ใช่ครับ
กลางวันเนี่ยก็กันแดดได้ดีนะครับแดดไม่ช้อนเข้าไปในบ้านนะครับหรือฝนตกเนี่ยน้ำก็ไม่ไหลย้อนเข้าไปในบ้าน
ใช่ครับ อืม ครับ
นะครับนอกจากนั้นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะใส่ วัสดุกันความร้อนใต้หลังคาได้นะฮะก็จะมีประโยชน์มากเลยนะครับเพราะประเทศเราเป็นประเทศร้อนนะฮะ
อืมใช่ ครับ ครับ
วัสดุกันความร้อนนี่ไม่ว่าเราจะใช้เป็นพวกฟอยล์นะฮะหรือว่าเป็นพวกเส้นใย
อ่า ใช่ใช่
หรือว่าเราจะฉีดโฟมใดๆก็ตามแต่อันนี้ก็แล้วแต่
อ่าฮะ
ระดับงบประมาณที่ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ อ่าฮะอ่า
คิดว่าเหมาะสมกันแล้วกันนะครับผมก็จะขอฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับครับ
ค่ะท่านต่อไปเป็นคุณนฤนาถนะคะจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับ
คุณนฤนาถสอบถามมาว่าอยากทราบถึงวิธีกำจัดปลวกที่ตัวบ้าน ทั้งส่วนที่เป็นปูนและไม้จะมีวิธีจัดการได้อย่างไรคะ
อ๋อ
ก็รบกวนอาจารย์ปัญญาค่ะ
โอเค โอเคฮะ เริ่มต้นนะฮะเวลาจะปลูกบ้านเนี่ยถ้าเผื่อมีการ จัดการตั้งแต่ เริ่ม ลงฐานราก นะแล้วมีการกำจัดปลวกซะตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยนี่คือการ ยังไงอะเอ่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลมตั้งแต่เริ่มแรกเลยจากพื้นฐานขึ้นมาก่อนเลยนะครับแต่ทีนี้เผอิญทีเดียวเนี่ยนะฮะถึงแม้เราจะป้องกันตั้งแต่ตั้งข้างล่างเลยฐานรากอะไรก็ตามทีเดี๋ยวนี้เนี่ยปลวกเนี่ยมันพัฒนา นะฮะคนยังเปลี่ยนไปได้เลยยังพัฒนาได้เลยปลวกมันก็พัฒนาเหมือนกันมันไม่ได้มาจาก ทางดินอย่างเดียวมันบินมาด้วยครับ นะฮะน่าคิดไหมนะมันพัฒนามันมันก้าวหน้านะไม่รู้ไปเรียนจากไหนมาไม่รู้
ครับ
<laughs> มันมันบินมาแล้วครับปลวกเนี่ยนะฮะนะฮะแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเวลาจะปลูกบ้านเนี่ยต้องหาบริษัทกำจัดปลวกมาจัดการที่ฐานตรงนี้ซะก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกเดือนอะไรต่างๆนี้หรือว่ากี่เดือนก็แล้วแต่เขาเขาจะบอกว่าเขาจะมาดูแล สิ่งเหล่านี้ให้นะฮะเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยประสบการณ์จริงที่เคยเจอมาแล้วนะครับครับ แล้วก็ วันนี้แน่นอนครับ ต้องขอบคุณทั้งท่านดรนะฮะที่ให้เกียรติกับรายการเรานะมาเป็นวิทยากรให้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ
แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือว่าต้องขอบคุณผู้ทำรายการด้วยแหละครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ค่ะสำหรับวันนี้รายการบ้านแสนรัก ใหม่พร้อมวิทยากรทั้งสองท่านท่านดรวิกรมพานิชยการและท่านรองศาสตราจารย์ปัญญาดีเจริญโชติต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ